สวัสดีครับ Choice of History Short นะครับวันนี้ผมมาเที่ยวเกาะช้างก็เลยนึกถึงกรณีพิพาทของไทยกับฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับแล้วก็เป็นท่าเรือที่ข้ามไปเกาะช้างนะครับจึงนึกถึงยุทธนาวีครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทัพเรือไทยกับฝรั่งเศสนะครับในกรณีพิพาทเส้นแบ่งเขตแดนนั่นเองนะครับคือเส้นแบ่งเขตแดนแถวๆนี้นะครับประเทศไทยกับกัมพูชา แล้วก็นะครับเป็นเส้นแบ่งเขตแดนในแม่น้ำโขงด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่น้ำโขงฝั่งขวาเนี่ยไทยเราขอคืนจากฝรั่งเศสนะครับเลยเกิดมีการรบกันเกิดขึ้นนะครับโดยผลของการรบครั้งนี้นะครับไทยเราเนี่ยสูญเสียเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงชลบุรีแล้วก็เรือหลวงสงขลาไปในการรบครั้งนี้นะครับรวมถึงพลทหารเรืออีกจำนวน 36 นายนะครับส่วนฝรั่งเศสเนี่ยเขาอ้างว่าไม่ได้รับการเสียหายแต่อย่างใดเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าพอเรือเนี่ยล่อนไปถึงไส้ง่อนเนี่ยนะครับ พบว่าเรือรบฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมีความเสียหายก็คือเรือหลวงมอสโตปิเกนะครับแล้วก็ส่วนรายงานทัพเรือคนที่เสียชีวิตของฝรั่งเศสเนี่ยไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับแต่ชาวประมงที่พบเห็นเนี่ยบอกว่าฝรั่งเศสก็เสียหายเป็นอย่างมากเลย